ตัวสุดท้ายของ Ultimate Body นะคะ เป็นตัวที่ช่วย fix รูปร่างของเรานะคะ ไม่ให้เราต้องแบบลดน้ำหนักกันตลอดชีวิต เข้าใจคำว่าลดน้ำหนักตลอดชีวิตไหมคะบางคนพยักหน้าฉันนี่แหละนะคะลดมาทั้งชีวิตแล้วนะลดแล้วผอมลงปุ๊บแป๊บเดียวเอาทำไมลดตั้งนานกลับมาเร็วจังอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องเริ่มลดกันใหม่นะคะ เพราะว่าเราไม่เคยทานตัวสตาร์ฟไงสตาร์ฟรูปร่างของเรานะคะ One Whey นะคะ เป็น whey protein isolate ที่จะช่วยสตาร์ฟรูปร่างของเรานะคะ และอย่างที่มันบอกอันนี้แหละ เราอย่าไปแคร์เรื่องน้ำหนักตัว เพราะเนี่ยน้ำหนักเท่ากัน รูปนี้อะไรต่างกันคะกล้ามเนื้อ1ส่วน ปริมาณไขมันจริงๆนะคะ ทุกคนมีกล้ามเนื้อ lean อ่ะเขาเรียกว่า lean body mass อยู่แล้วในร่างกายเรา ทุกคนมี six pack ในตัวเองทราบไหมคะ แต่ฉันยังมองไม่เห็น แกก็ยังมองไม่เห็นของฉัน <laughs> นะคะ แต่เดี๋ยววันหนึ่งเราจะเห็น เพราะเราค่อยๆ lean ไขมันออก พอไขมันหน้าท้องเราบางลง six pack เราจะเผยออกมา ดังนั้นเรามั่นใจเลยว่าเรามี six pack นะคะ เราซ่อนมันไว้อยู่ ทีนี้ ผู้หญิงเหมือนกันค่ะบางคนกลัวว่าเอ้ยกินเวย์โปรตีนแล้วตัวจะบึกหรือเปล่านะคะ ตัวจะแบบเป็นเหมือนกับเบ้าฮักตัวเขียวอย่างนั้นหรือเปล่านะคะ นี่คือผู้หญิง ที่ทานเวย์โปรตีน แต่เราอย่ากังวลว่าเราจะเป็นแบบเขาบางคนอาจจะบอกว่านี่ก็อาจจะดูเยอะไปนะคะ เขาต้องเล่น body training อ่ะ body weight อ่ะ คือต้องยกดัมเบล ต้องไปแบบยกน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาก ถึงจะขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ ดังนั้นเราไม่ต้องกลัวว่าเราจะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะมันเกิดยากมาก แล้วดูนะว่าอันเนี้ยน้ำหนักเยอะกว่านั้นด้วย เห็นไหมคะ คือปริมวลกล้ามเนื้อเขาเพิ่มขึ้นอันนี้เพิ่มขึ้นแน่นอน แล้วก็มวลไขมันเขาลดลงนะคะเขาก็เผยกล้ามเนื้อที่ lean อ่ะ กล้ามเนื้อที่ไม่มีไขมันปนนะคะ เผยออกมานะคะ ทีนี้เราไม่ต้องกลัวที่จะมีรูปร่างแบบนี้นะคะ เพราะหนึ่งในนั้นคือตัวเวย์ที่เรานำมาใช้เนี่ยเป็นเวย์ชนิดที่มัน lean ไง มันไม่ใช่เวย์ที่มีไขมันหรือน้ำตาลปนมานะคะ แล้วก็ก่อนที่จะไปถึงเรื่องนั้นเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน ทำไมเราต้องทานโปรตีนนะคะ เพราะว่าคนหนึ่งคน ที่เป็นวัยรุ่นขึ้นไปเนี่ยนะคะ น้ำหนักตัวเท่าไหร่ก็ตาม เราต้องการโปรตีนอ่ะ1กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัม นะคะเอาง่ายๆ ยกตัวอย่างเช่น 45 นะคะเรามาดูกันต้องการโปรตีน วันละกี่กรัมคะ 45 กรัมเรามาคำนวณกันดูนะคะ เนื้อสัตว์ 100 กรัม ไม่ได้ให้โปรตีน 100 กรัม เนื้อสัตว์ 100 กรัม มีน้ำกับไขมันปนมาด้วยนะคะ ดังนั้นเราทานเนื้อปลามาดูเนื้อปลานะคะ สมมติเนื้อปลา 100 กรัม ให้โปรตีน 13 กรัม นะคะ คุณพี่ท่านนี้หนัก 45 กิโล ต้องการโปรตีน 45 กรัม ต้องทานปลาวันละกี่กรัมคะ 13บวก13บวก13 ถูกไหม 300 กรัม ก็คือประมาณ 400 กรัมอะ ถูกไหม 400 กรัมคือเกือบครึ่งโล วันหนึ่งต้องทานปลาครึ่งกิโล ไหวไหมคะ คือคุณพี่เขาหนัก 45 เขาคงทานปลา 3 ชิ้นเขาก็อิ่มแล้วเนาะใช่ไหมคะถ้าเป็นเราว่าไปอย่าง <laughs> ใช่ไหมคะโอเคก็คือทานปลาวันละครึ่งโลอะนะคะมันไม่ไหวอยู่แล้วยังไม่รวมอาหารอื่นๆเลยเนาะดังนั้นสรุปให้เลยค่ะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราเนี่ยสามารถทานโปรตีนได้เพียงแค่ 30-50% ของสิ่งที่เราต้องการในทุกๆวันโปรตีนไม่ใช่เป็นส่วนประกอบของกล้ามเนื้ออย่างเดียวนะคะโปรตีนเป็นส่วนประกอบของเอนไซม์ที่ดูแลระบบฮอร์โมนทุกอย่างนะคะผมเล็บสมองความคิดเลือดเราทุกอย่างเม็ดเลือดเราทุกอย่างถูกสร้างมาด้วยโปรตีนอ่ะแต่คนไทยเราทานไม่เคยพอเพราะว่าอาหารของคนไทยเราหน้าตาแบบนี้ ไหนคะเนื้อสัตว์ นะคะคือมีแต่ข้าวนะคะข้าวผัดหมูมีหมูกี่ขีดคะข้าวผัดหมู1จานมีหมูกี่ขีดคะ คือ2ขีด2ขีดที่แบบว่าขีดอย่างเงี้ย ใช่ไหมคะคือไม่ใช่เป็นแบบชั่งน้ำหนักได้ซ้ำด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นคือคนไทยอ่ะเราบริโภคแป้งเป็นหลักนะคะเราขาดโปรตีนอยู่แล้วดังนั้นวันนี้แหล่งโปรตีนเสริมนะคะที่มีคุณภาพสำคัญมากๆนะคะเราใช้โปรตีนจากบริษัท Glanbia Nutritional นะคะของประเทศอเมริกาซึ่งเป็นเวย์โปรตีนที่ขายดีอันดับหนึ่งนะคะของอเมริกาเลย เนี่ยออนนะคะ Optimum ของบริษัท GNC เนี่ยเขาก็ใช้ของอันนี้รู้จักบริษัท GNC ใช่ไหมคะ ทีนี้ ตัวโปรตีนนะคะเวย์โปรตีนเนี่ยสกัดมาจากนมนะคะแล้วก็ใช้สร้างกล้ามเนื้อนะคะลดความอยากอาหารได้ด้วยเพิ่มภูมิคุ้มกันทุกอย่างที่เกี่ยวกับระบบ โปรตีนในร่างกายเราอ่ะมันสามารถเข้าไปช่วยซ่อมแซมได้หมดเลยนะคะแล้วก็เรามาดูกันว่าแล้วทำไมจะต้องเป็น isolate ในตลาดนะคะจะมีโปรตีนที่เป็นเวย์โปรตีนเนี่ย2ชนิดชื่อว่า concentrate กับ isolate นะคะ concentrate เนี่ยคือจะเป็นชนิดที่ยังมีไขมันและน้ำตาลอยู่ คนที่เล่นกล้าม แล้วตัวเขาเป็นฮักยักษ์เขียวอะค่ะนั่นน่ะคือเขาเรียกว่าช่วง bulk อะหรือ bulk นะคะเขาจะทานเวย์โปรตีนชนิดนี้ชนิด concentrate แล้วเขาก็จะพองพองพองตัวกล้ามเขาก็จะแบบพองใหญ่ไปก่อนแล้วเขาก็จะค่อยๆ lean ตัวเองขจัดไขมันออกและกล้ามเขาก็จะเป็นนูนๆสวยงาม นะคะเราพร้อมที่จะเป็นร่างพองแบบนั้นก่อนไหมคะ <laughs> ถูกไหมแล้วเราจำเป็นจะต้องมีกล้ามนูนสวยงามแบบนั้นไหมคะไม่ต้องเนาะเราเอาเป็นว่าเราแค่เผยซิกแพคที่มันซ่อนอยู่ลึกๆของเราเนี่ยออกมานิดๆก็พอละนะคะแล้วก็ตัวเพรียวๆบางๆมีสะโพกมีเอวมีหน้าอกแบบนี้นะคะหรือผู้ชายก็แบบว่าลีนๆนะคะมีแบบนูนๆตรงนี้มีหน้าอกมีแขนแบบหน้าซบอะไรแบบนี้พอแล้วนะคะไม่ใช่ซบลงมาแล้วโอ้โหแข็งมากนะคะเราก็ไม่ไหวนั่นแหละเพราะฉะนั้นคือวันนี้เราถึงต้องบริโภคเวย์ชนิด isolate นะคะเพราะเป็นเวย์โปรตีนที่ไม่มีไขมันแล้วก็ไม่มีน้ำตาลเรามาดูกันนะคะจุดเด่นเนี่ยคือเวย์โปรตีนไอโซเลตถ้าเกิดมีคำว่า isolate เนี่ยเราอย่างเราเนี่ยเราต้องการจะโชว์ให้เห็นเลยว่าฉันเป็น isolate นะอย่าคิดว่าฉันเป็น concentrate น้องหวานจะเอาคำว่า isolate ขึ้นต้นหน้า packaging เลย ให้รู้เลยว่าของเราต่าง แล้วเวย์ชนิด isolate เนี่ยมีราคาแพงกว่า ราคาแพงกว่าเวย์ชนิด concentrate เพราะฉะนั้นถ้าเขาพูดเวย์อย่างเดียวเนี่ยให้คิดไปเลยว่าเป็น concentrate นะคะ ให้เราเลือกดีๆนะคะ แล้ว1ซองเนี่ยให้โปรตีนสูงถึง 24 กรัมอ่ะลองมาดู ถ้าคุณพี่ท่านนี้ทานปลาได้แค่ครึ่งเดียวของที่ต้องการในแต่ละวันก็คือ 45 กรัมอ่ะเราทานได้แค่ 20 22 23 กรัม แสดงว่าเราทานเวย์ได้อีกกี่ซองคะ1ซองไง ก็คือจริงๆทุกคนน่ะก็คือทานเวย์อีกประมาณ 1-2 ซอง แค่นั้นเองง่ายๆนะคะ ส่วนตัวน้ำหวานเนาะน้ำหวานทาน2ซอง คือน้ำหวานทานเช้านะคะ เช้าเนี่ยไม่ทานข้าว ก็คือทานเวย์เลยแล้วก็ทานกาแฟนะคะ แล้วก็ตอนเย็นอีกซองหนึ่งก็คือทานก่อนอาหารเย็น คือไม่ใช่ไม่ทานข้าวเลยนะคะ กลางวันก็ทานข้าวปกติทานแคลล็อกส์ก่อน 2 เม็ด แล้วก็พอตอนเย็นน่ะก็คือทานเวย์ก่อนอาหารเย็นเพื่ออะไรหนึ่งไม่ทำให้เราแบบหิวบ้าคลั่ง ไม่งั้นตอนเย็นเราจะเป็นมื้อที่เราแบบโอ้โหมีความสุขกับการทานมากทุกอย่างใช่ไหมคะพอเราทานเวย์เข้าไปปุ๊บเราจะอิ่ม พอเราจะอิ่มเสร็จปุ๊บเราก็จะไปทานอาหารอย่างนั้นแบบต้องทานอาหารกับลูกใช่ไหมคะตอนเย็นเราทำอะไรให้ลูกกินเราก็จะอยากกินไปหมดไอสิ่งที่เราทำให้เขากินอ่ะดังนั้นพอเรารีบทานเวย์ก่อน6 โมงเย็นเราก็จะอิ่มแล้วเราก็จะแบบกินกระจุบกระจิบอะไรอย่างเงี้ยกับลูกไปนะคะ ก็คือตัวก็จะ lean ลงเร็วมากอย่างเงี้ยน้ำหนักไม่ได้ลงมากอย่างที่บอกพอไปชั่งน้ำหนักอาจจะเห็นเลยว่ามวลกล้ามเนื้อเราขึ้น มวลไขมันเราลงนะคะ สัดส่วนจะดีขึ้น แล้วก็ถ้ามาดูนะคะ เวย์ one whey ของเราเนาะสารสกัดอีกอื่นๆเยอะมาก ซึ่งน้องหวานไม่ได้ลงรายละเอียดนะคะ มันไม่ใช่มีแค่ isolate whey protein เนาะมันยังมีไบโอตินนะคะ วิตามิน K วิตามิน B มี zinc มี folic acid นะคะ มีผงน้ำมันปลาอะไรแบบที่มีประโยชน์อะเยอะมากๆเลยที่จะมาเสริมสร้างระบบการซ่อมแซมร่างกายของเรานะคะ แต่ที่เจ๋งจริงๆนั้นมันอยากให้เราพลิกดูตรงนี้ค่ะ ข้อมูลโภชนาการบนกล่องนะคะ บนกล่อง One Whey เนี่ยจะมีอยู่ขยายให้ดูนะคะ จุดที่ต้องโฟกัสเลย 1. พลังงาน พลังงานอันนี้130 กิโลแคลอรี่ต่อซองอย่าไปกลัวนะคะ เพราะอะไรพลังงานจากไขมันศูนย์ น้ำตาลศูนย์ดังนั้นพลังงาน 130 กิโลแคลอรี่เนี่ยมาจากโปรตีนล้วนๆไง คือสิ่งที่เราพูดกันเนี่ยมันมี Data Fact ให้เห็น เพราะฉะนั้นคือเราไม่ต้องกลัวนะคะ พลังงานที่ได้ไม่ได้ไม่ดี แต่เป็นพลังงานที่ดีที่เราต้องการที่เราไม่เคยได้ โอเคนะคะ อันนี้ต้องเวลาไปแนะนำใครเนี่ยให้ดูตรงนี้เลย เพราะว่าเวย์โปรตีนข้างนอกเนี่ยที่เขาบอกว่าอุ้ยอร่อยอย่างนั้นอย่างนี้นะคะกินง่าย แต่มันมาด้วย flavor มันมาด้วยการแต่งรส ซึ่งปริมาณพลังงานจากไขมันเขาจะสูงนะคะ แล้วก็ พลังงานทั้งหมดก็จะสูงกว่านี้ด้วยนะคะ ดังนั้นของเราเนี่ยทานอร่อยรสอะไรคะ ช็อกโกแลตอร่อยไหมคะ อร่อยอยู่แล้ว แล้วก็กินง่ายด้วย เวย์ปกติก็คือจะกินยากกว่านี้นะคะ อันนี้คือ R&D แล้วก็เก่งมากๆ ก็คือปรุงรสก็อร่อยนะคะ แล้วก็เนี่ย หน้านี้สรุปอยู่ในเล่มสปอนเซอร์นะคะ ถ้าคิดอะไรไม่ออกนี่แหละค่ะ ไขมันศูนย์น้ำตาลศูนย์แล้วก็เป็น isolate whey ที่ ทำให้รูปร่างเพรียวนะคะ ไม่ได้ทำให้รูปร่างหนาๆแล้วก็ทำให้มีโค้งเว้าและที่สำคัญคือการสตาร์ฟร่างกายเราไงนะคะทำให้เราไม่ต้องกลับมาลดน้ำหนักหลายๆรอบพอเราผอมลงไปแล้วปุ๊บแล้วเราสร้างกล้ามเนื้อคงที่เอาไว้เนี่ยมาทดแทนไขมันที่มันหายไปนั่นแหละค่ะร่างกายเรา พอเรามีกล้ามเนื้อเยอะนะคะมันจะเหมือนเป็นเตาเผาไขมันมันจะทำให้ไขมันกลับมาพอกยากขึ้นให้เราสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาทดแทนนะคะตัวเพปโป้นะคะเป็นตัว แรกนะคะลดการสะสมของเสียเตรียมรับสารอาหารดีๆเข้าสู่ร่างกายนะคะผลลัพธ์คือจะรู้สึกสดชื่นไม่โทรมขณะลดน้ำหนักนะคะตัวที่2คือ Off X Slim Drink เน้นที่การลดไขมันโดยเฉพาะไขมันดื้อนะคะกระชับสัดส่วนลดพุงต้นแขนต้นขานะคะ Calox Block and Burn ช่วยลดความอยากนะคะบล็อกแป้งชะลอการดูดซึมน้ำตาลทำให้การเผาผลาญดีขึ้นแล้วก็ One Way นะคะเพิ่มมวลกล้ามเนื้อช่วยล็อกร่างกายของเราสตาร์ฟเอาไว้ทำให้ firm กระชับมีส่วนเว้าส่วนโค้งแล้วก็ไม่กลับมาอ้วนง่ายผอมไวใน1เดือนก็คือ Off X Slim Drink อย่างละกล่องก็คือกล่องหนึ่งมี10ซองก็ทานได้30วันนะคะนอกนั้นก็คละรสให้เลยแล้วก็แคลล็อกส์นะคะก็คือก่อนอาหาร1เม็ดวันละ2มื้อแต่อย่างน้ำหวานนอนทานมื้อละ2เม็ดเลยก็แล้วแต่นะคะถ้าจะทานมื้อละ2เม็ดก็ต้องเอาเพิ่มเพราะว่า1กระปุกน่ะมี30เม็ด นะคะ ก่อน one whey นะคะก็ก่อนอาหารเย็นแค่1ซองแต่ถ้าอย่างน้ำหวานคือเช้าและเย็นนะคะเปโป้ก็คือ1ซองก่อนนอนดังนั้นก็คืออันนี้เป็นแบบชุด soft ๆนะคะแต่ถ้าเกิดใครอยากจะจัดมากกว่านี้ก็เพื่อเห็นผลชัดกว่านี้ก็ได้นะคะโอเคอันนี้คือคุณพี่เติมสุขนะคะก็คืออายุ51แล้วนะคะแล้วก็ปกตินนท์บอกว่ากลุ่มนี้จริงๆถ้าเราทานแบบ ทั่วๆไปเลยนะเดือนหนึ่งเราจะลดประมาณ2กิโลนะคะแต่คุณพี่เติมสุขทานแค่22วันก็ลดไปแล้ว 2.1 กิโลทานทั้งเซตเลยนะคะแล้วอายุเยอะก็คือแปลว่าการเผาผลาญมันลดลงด้วยนะมันไม่เหมือนกับเราเป็นวัยรุ่นอย่างเงี้ยค่ะขนาดคนอายุ51ก็คือยังลงได้แบบนี้เพราะฉะนั้นคือเราทุกคนถ้าเราตั้งใจทานนะคะก็คือลงได้แบบนี้เหมือนกัน